โอ้ยเละเละเฮ้ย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 เจอ Cameraman เวอร์ชันอัปเกรดมามามาสู้กันแกกับฉันอ๋ออ๋อแล้วครับยิงกันแล้วครับมาสองฝั่งแม่งหลบอ่ะเออยิงเข้าไปเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ่ะกูตายนี่ไอตัวเร็วจับตัวเร็วมันได้ได้ กูจะจับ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 ไม่ทันหรอกโอ้โหต่อหมดเว้ยต่อหมดมามาเลยมานี่นี่มามามานี่แน่ต่อยล้มไปดี เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกมเอ่อ Skibidi Toilet ปะทะ Cameraman นะครับซึ่งเราจะเลือกได้ถึงสองฝั่งนะครับนะผมบอกเลยนะครับว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยเพราะฉะนั้นผมจะลองเล่นเป็นอ่าฝ่าย Cameraman แล้วกันอ่าฝ่ายดีนะครับอ่ะโอเคมาโอ้ตอนนี้เราอยู่ในเออกองเออกองทัพบัญชาการของ Cameraman นายสามารถเลือกตัวได้เลยแต่ถ้าตัวไหนที่นายอยากได้โหดๆแบบนี้นายก็อาจจะต้องซื้อเอาใช่ไหมวะใช่จริงๆด้วยนะครับผมอาจจะต้องซื้อเอานะฮะโอเคซึ่งผมไม่มีตังค์หรอกอ่ะมาเลยนะครับอันดับแรกผมขอเป็น ที วี Man ก่อนละกัน ที วี Man ทำอะไรได้นะครับนะเอ่อกด skill สองเหรอเพื่อต่อย skill แรกอ่ะโอเคเอาละนี่พลัง ที วี Man เว้ยอ่ะเออชนกูครั้งเดียวกูตายเลยอะไรวะโหดจังเลยวะงั้นขอใหม่ขอเป็นไอตัวนี้ละกันอ่ะไปนะโอ้ข้อเป็นโอ้บุรุษถือปืนนี่แหละ ตายซะนี่ยิงเลยยิงหยุดเวลามันไว้ยิงหยุดเวลามันไว้เออยิงหยุดเวลามันไว้ยิงหยุดเวลามันไว้อ้ามันตีกูแล้วนะครับนะอ้าโอ้โหทำไมกากจังเลยวะ เลือกตัวอะไรก็แพ้คนอื่นเขาไปหมดโอเคงั้นเป็นเออ Big T ที วี Man แล้วกันไปเป็นไปได้ไหมไม่ได้อีกเอาเป็น ที วี Woman เออเผาหน้ามันเลย ที วี Woman มามามาไอเออไอหัวชักโครกนี่ฉันมาแล้วโอ้มาแล้ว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 นี่นี่เผาหน้ามันเลยเผาหน้ามันนี่ตายไปดิตายไปดิไปเร็วพวกเรามันหนีเราแล้วเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังเรามีตัวใหม่ไอตัวพิษไอตัวพิษไอตัวพิษนี่เผาหน้ามันเผาหน้ามันเผาหน้ามันเออโอเคเออตอนนี้มีแค่พวกเราแล้วไปเร็วร่ามันโอ้โหมีกระทั่งรถถังนะครับนะไปเร็วร่ามันตอนนี้ไอ้พวก Skibidi Toilet มันเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วโอ้โหนะครับดูดิวิ่งวิ่งจ้าระวัดเลยนะครับนะ พวกเรามีน้อยกว่าเอาละไอ้ตอนนี้มันออกมาแล้ว นี่แน่อะกูตายนะครับโอ้โหสู้ยากว่ะเออทำไมพวก Skibidi Toilet มันมีน้อยจังเลยวะเอาละงั้นผมขอตัวที่มันถือปืนได้แล้วกันอ่ะนี่ยิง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 ไกลๆแม่นๆนะครับนะเออไอพวก Skibidi Toilet มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะนี่แน่เฮ้ยตัวนี้ตัววิ่งเร็วไอตัววิ่งเร็วเออเร็วมากเร็วมากเออจะเออเออโหยิงไม่ทันอ่ะกูตายนะครับนะโอ้โหมีมีตัววิ่งเร็วด้วยเออเรากองทัพ Skibidi Toilet แม่งร้ายกาจว่ะงั้นเอาเป็นนี่ละกันใจแอนโอ้โหข้อคือ Skibidi Toilet เฮ้ยไม่ใช่เออลำโพง Speakerman ใจแอนเว้ยมานี่ต่อยต่อยแกอยู่นิ่งๆอยู่ว่ามันไม่อยู่นิ่งๆว่ะอ่ะกูเต้นเลยแล้วกันอ่ะ Gun to your eyes To the star กูร้องบัว Everybody what to lose ดูเพื่อนเรามันก็เต้นกับเราอะนะครับนะโอเคเอาละไอตัวยักษ์ตัวนี้จะต้องเจอกับฉันมาดิมามาจะหนีไปไหนเออจะให้กูเต้นล่อมึงอ่ะกูเต้นล่อมึงเลยแล้วกันเอาโอ้ยมันจะหนีไปไหนของมันวะโอ้ฉันจะหนีไปอยู่ฝั่งธนมึงไปหนีไปไปฝั่งธนนี่แหละต่อยหน้ามันต่อยหน้ามันอ้าวอ้าวตายง่ายจังเลยว่าเฮ้ยไอตัวเร็วไอตัวเร็วมาอีกแล้วนี่ไอตัวเร็วจับตัวเร็วมันได้ได้ กูจะจับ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 ไม่ทันหรอกโอ้โหกูทำอะไรกูทำอะไรกูสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะอ่ะ Spider Camera แล้วกันนี่เออเล่นได้หมดเว้ยนะครับนะโอเคมาเราเจ้านี้แหละยิงหน้ามันนี่แน่ยิงมันให้โดนยิงมันให้โดนโอ้โหจะรู้ได้ไงว่าเราฆ่ามันได้อะนะครับอ่ะยิงตัวใหญ่แล้วกันติ้วโอ้โหนี่คือขอ Spider Cameraman เออเตรียมพร้อมยิงมันไอตัวใหญ่นี่เฮ้ยแม่งหลบว่ะแม่งหลบว่ะเออยิงเข้าไปเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ่ะกูตาย ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วมึงต้องเจอของแรงนะไอ้พวกนี้เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมขอเปลี่ยนทีมดูดิเขาอยากรู้ว่าฝั่งนู้นมันมีตัวอะไรมั่ง มาเอาละครับนะโอ้โหตอนนี้ผมอยู่ในโกดังไอ้พวก Skibidi Toilet ว่ะดูดิเต็มไปหมดเลยนะครับมีตัวอะไรที่ผมเล่นได้มั่งอ่าเล่นนี่ละกันอ่ะอ่าตัวร่างเทวดานะครับนะอ่ะดูทำได้แค่นี้นะครับแค่เอาหัวหมองเนี่ยเนี่ยโอ้โคตรกระจอกเลยอ่าทำได้แค่นี้เองเหรอวะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหโอ้โหชีวิตเอาละมาฉันจะฆ่าแกไอเออไอไอไอ Camera คิริโตะนี่แน่ไอ Camera คิริโตะนี่แน่โอ้โหอยากได้ Camera คิริโตะต้องทำยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจอใจแอนว่ะใจแอนเหรอเออเยอะ Speakerman ใจแอนเหรอมาดิมาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อยอ่ะเออคือคือกูตายนะครับโดนกด โอ้แพ้เขาอีกแล้วนะครับอ่ะเอาอะไรอีกดีอ่ะ ตัวอะไรที่จะสามารถจัดการได้เอาเป็นนี่ได้ไหมไอตัวนี้ตัวนี้ได้ปะ ได้ได้ปะโอ้โหต้องเสียตังค์อีกอ่ะแล้วไอตัวที่มัน speed นี่คือยังไงวะต้องเสียตังค์หรือว่าต้องเก็บคิวเอาอ๋อต้องเก็บคิวอ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราคิวเท่าไหร่อ่ะอ่านี่คือ Speakerman เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับนะก็ที่เป็นปรสิตนะครับโอ้โหห้าร้อยเลยเหรอ งั้นผมลองเป็นห้าร้อยดูไหมเออลองซื้อไปเลยดูไหมดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะซื้อได้ปะตังค์ไม่พออ่าโอเคผมเติมตังค์มาแล้วนะครับนะเออผมจะเอาไอ้นี่แหละนะเวอร์ชั่นปรสิตนี่ห้าร้อยซื้อดีไหมวะ ซื้อดีไหมนะผู้ชมเอาเลยไหมเอาเลยแล้วกันไม่สนแล้วเว้ยนี่มามามาเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้มาแล้วเว้ยฮ่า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 ตัวสีตองย่าฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ตีธรรมดาอันที่สองคืออะไรตูมยิงครับเอาดิอันที่สามคือตูมโอโอเคพ่นเสียงลำโพงนะครับนะสุดโหดอ่าเอาละยิงเข้าไป โอ้โหเละเละเฮ้ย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 เจอ Cameraman เวอร์ชันอัปเกรดว่ามามาสู้กันแกกับฉันอ๋อแล้วครับยิงกันแล้วครับมาสองฝั่ง นี่คำรามคำรามช็อตไปดิช็อตโอ้ย เอ้ากูตาย อะไรวะเฮ้ยตะกี้กูโหดแล้วนะกูคิดว่ากูโหดแล้วนะเฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาใหม่ไอ้หมอนี่โหกูหนีก่อนแล้วเว้ยโชคดีกูไม่ให้มึงหนีหรอกมาดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ๋อจะหนีไปไหนเฮ้ยนี่แน่เรียบร้อยนะครับนะเฮ้ออันนี้อะไรสวัสดีครับผมมาเต้นให้โชว์ครับพี่ครับไปแล้วกูตุ้มอะไรมึงอะไรอะไรเฮ้อนี่เนี่ยทุบครั้งเดียวพวกพวกเราหนีเร็วเออหนีอะไรนี่เนี่ยทุบทีเดียวตายอันนี้ ที วี Man มาทำไม นะครับนะอ่าเสียงวากนี่เนี่ยเสียงวากเสียงวากเอ้ยนี่มัน Cameraman คิริโตะนี่ว่าคิริโตะบอเรียบร้อยนะครับนะอ๋อเอาละมีใครจะสู้กับข้ามั่งข้าคือ Speakerman เวอร์ชันอัปเดตใหม่เว้ยอะไรอะไรอันนี้อะไรนี่แน่ยิงเข้าไปดีเฮ้ออ๋อมีใครอีกไหมฝั่งนู้นยังไงนะครับตอนนี้มีแต่ฝั่งเราแล้วนะฮะโอ้โหโอ้ในนี้มีใครโหดกว่าฉันไหมเฮ้ยไอหมอนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยไม่ใช่ปรสิตหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมาเจอกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยนี่วากไปดิตายนะครับมามึงต้องเจอแบบนี้อะไรไททันเอ้ยนี่ Cameraman คิริโตะอย่างนั้นเหรอนี่แน่จัดการให้หมดฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราหนีเร็วเฮ้อเฮ้อไอ Speakerman เวอร์ชันปรสิตมันถูกอัปเดตแล้วนี่นี่คิริโตะกูก็จัดการมาหมดแล้วทุบเถยเฮ้อไอหมอนี่ Cameraman เวอร์ชันอัปเดตนะโอ้โหโอ้โหเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเออเจอกันแล้วเจอกันแล้วนะครับนะสองฝั่งนี่แหละยิงเข้าไปโอ้โหผมต้องถอยก่อนนะครับนะเหมือนใน story จริงเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแกร่งนี่ยิงอัดเข้าไปจังหวะนี้ก็ฮึบวากเลยนี่แน่วากไว้นี่แข็งแข็งเสร็จต่อยนี่แน่เอาละเว้ย เฮ้อมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับนะเออตอนนี้โอ้โห เรา Skibidi Toilet แม่งเยอะจริงนะครับนะนี่แน่มามาไอ้นี่ Speakerman เวอร์ชั่นธรรมดามาเจอกับเวอร์ชั่นของจริงหน่อยเป็นไงนี่แกทำแบบฉันได้ไหมโทรโข่งเสียงแบบนี้เนี่ยนี่ตายไปดิออกมาจากบ้านแกซะไม่งั้นฉันจะไปตืบถึงบ้านนะเว้ยเอาละมาตืบถึงบ้านเลยแล้วกันนี่ตืบถึงบ้านตืบถึงบ้านตืบถึงบ้านเออกูตายนะครับโอ้โหถ้าบวกกับมันจริงๆเนี่ยเออสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตะกี้ราคา Robux ก็มันก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับราคา Robux นะฮะผมอยากได้ตัวเนี้ยผมอยากเก็บคิวให้ได้ตัวนี้เลยอ่ะอยากรู้มันจะเป็นยังไงอ่ะ เอาละมาไอ้หมอนี่จะไปไหนวิ่งหนีเร็วพวกเราวิ่งหนีเร็วมึงจะหนีไปไหนหนีไปไหนนี่แน่จัดการทิ้งให้หมดซะว้า นี่แน่ พวกเราหัวหมุนตูมามาจะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหนกันนี่แน่หนีไปไหนจ้าไอ้ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นี่อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้นี่ใบจักนี่แน่นี่นี่นี่ไร่ค่าทุกตัว ต่อมาผมอยากได้ตัวนี้อ่ะสี่สิบคิวเหรอทำได้ยังวะยังไม่ได้ว่ะเออจะดูยังไงวะว่าเราเก็บไปได้กี่คิวแล้วอ่ะอาจจะได้แล้วสามสิบคิวอ่ะลองดูดิเออเจ็บนี้ได้แล้วสามสิบคิวนะครับนะเออเป็นรถถังยิงมันเลยยิงมัน โอ้ตาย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 โอ้ไม่ไหวโอ้โห มันพ่นสารพิษนะครับไอหัวกะโหลกนะครับไม่ได้การแล้วต้องปล่อยสุดโหดของเราออกมา ฉันมีดีแล้วพวกแกจะของโลกไปไหนมานี่พวกเราหนีเร็วลูกพี่มันมาแล้วนี่นี่วากอะไรแกจะทำอะไรฉันมาดิมามาเดี๋ยวได้รู้มาเลยมาต่อยต่อยหน้าไปทีเดียวล้มนะครับนะไอ้นี่ก็ยิงตู้มไปดิเอออะไรต่อยหน้าไปต่อยหน้าไปเออเอาละไอ้นี่ยิงไปตูมเออเป็นไงเออเข้ามาช่วยแล้วเออไอ้นี่อะไรตบทีเดียวนี่หน้าหันเฮ้ยตบสองทีหน้าหันไปเลยดีเออไอ้นี่ก็นี่ missile ไปดิเออลำแสงไปดิวากไปวากไปวากวากวากนี่หัวหมุนกันเลยทีเดียวเชียว ต่อยหน้ามันนี่ต่อยมันจนล้มไอ้นี่ด้วยอะไรเดินอ้อมมานี่ตายยิงเฉยๆก็ตายแล้วเออมีอีกไหมต่อบทเว้ยต่อบทมามาเลยมานี่นี่มามามานี่แน่ต่อยล้มไปดีโอ้โหเรียบร้อยอ่ะแล้วต่อมาอันนี้คือใครเนี่ยผมคือมนุษย์ครับผมไม่เลือกฝั่งผมไม่เลือกฝั่งครับพี่ไม่เลือกฝั่งก็ดีแล้วไอ้หนูหนีไปนะครับนะเอออย่ามาอยู่ตรงนี้นี่วากวากไปนะครับนะตอนนี้ผมฆ่าเป็นว่าเล่นเลยนะครับพวกมันโดนผมกำจัดเลยนะครับตอนนี้เออเหล่า cameraman เดินทั่วถนนเลยแบบชิลมากนะครับไม่ได้ทำงานนะฮะมีแต่ผมเท่าเดียวเท่านั้นครับที่สู้ยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อสู้นะครับนะเออนี่นี่นี่เออฮึบอย่าต่อยหน้ามันเออมีใครเจ๋งกว่านี้อีกไหมกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่อย่างนั้นเหรอนี่เป็นไงล่ะเฮ้อพวกแกจะไม่มีทางรอดจะตรงนี้ต่อยหน้าไปเออกูตายสักทีเรียบร้อยนะครับเอาล่ะต่อมาผมคิดว่าผมได้น่าจะได้สี่สิบคิวแล้วแหละนี่มาแล้วเว้ย robot สี่สิบคิวเว้ยเฮ้ยนี่ข้าคือ Mega เออ robot จี หนึ่ง สี่ศูนย์แปด ไม่รู้พูดอะไรนะครับนะเออตอนนี้เรากำลังเคลื่อนพลไปหามันแกมาเจอกับฉันเจ้าใบเรื่อย แกนั่นแหละมาเจอกับฉันมาเลยต่อสองเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยจะปะจะอย่าอย่ามาสิมามามาเลยมาต่อสองเว้ยโอ้โหโอ้โหมาดิต่อสองต่อสองเอ้ยกูตายเออเออแต่ก็ฆ่าได้หนึ่งตัวเว้ยตะกี้อ่ะแล้ว spider ลำโพงนี่แหละอ่า spider ลำโพงก็ได้แล้วนะครับนะตอนนี้แสดงว่าผมห้าสิบคิวแล้วมาเอออ๋อปล่อยได้ปล่อยปล่อยไปได้แค่ลำเสียงนะครับนะโอเคลำเสียงอยู่ตรงนี้ ลำเสียงทำไมกูพูดว่าลำเสียงวะนะครับนะเอาละมานี่เสียงสุดโหดปล่อยออกมาสิอ้าวไม่ปล่อยล่ะมึงไม่ปล่อยล่ะนี่นี่นี่ล้มเลยล้มเลยเอาดิเจอนะครับนะผมไม่เล่น Speakerman Titan ก็ได้เจอเสียงของฉันลำโพงของฉันจะตายแน่โอ้ กอกหูมันกอกหูมันกอกหูมันมันตายเลยว่ะนะครับนะแต่ผมตายก่อนแค่นั้นเอง อ่ะต่อมาผมเปลี่ยนมาเป็น Skibidi Toilet นะครับเนื่องจากตอนนี้ผมโอ้โห เล่นเป็นพวกนี้ได้แล้วนะครับนะเออเป็นใบเลื่อยเออใบเลื่อยเนี่ยจะวิ่งชนอะไรตายหมดนะผมว่าน่าจะใช่ตัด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 แฮ่แฮ่แฮ่พวกเราคือ Skibidi Toilet หนีไปไซพวกโง่นี่นี่ตัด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 ใครอยู่รอบข้างนี่ตัดหมดนะครับนะตัดตัดตัดนี่นี่สังหารโดยแบบใช้ไปเรื่อยนะครับนะโอ้นี่นี่ตาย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 หมดอ่ะแล้วต่อมาไอ้ตัวนี้นะครับสามสิบคิวนะครับนะอ่าสามสิบคิวเป็นไงอ๋อเลเซอร์นะครับจิ้วอ๋อ จิ้วอ๋ออย่างนี้นี่เองเอาละครับต่อมานี่คือ Skibidi Toilet เวอร์ชันห้าสิบคิวนะครับนั่นก็คือไอ้แขนแขนยาวถือมีดนะครับนะเออโอเคเอาละมาดูนะครับจะเป็นยังไง ไอ้พวกตัวเล็กจะเสร็จฉันฉันระดับห้าสิบคิวนะเว้ยดีดีดีโอ้ยตายหมดเลยมันจิ้มใครตายหมดเลยจิ้มเลยอ่ะจิ้มไปดิครับจิ้มไปดิเอาดิหนีก็เดี๋ยวอ๋อตาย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  เอาละนะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะผมจะเอาร้อยคิวแล้วนะครับนะไอตัวร้อยคิวดูที่ได้ไหมโอ้ยได้แล้วตัวร้อยคิวมันปล่อยไฟได้นะครับนะตอนนี้ผมจำได้นี่มันปล่อยนี่ปู โอ้โหเอาแล้วเว้ยเออมันปล่อยไฟได้เอาแล้วเว้ยรวมพวกมันเยอะๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองมาเลยตูมนี่เผาทีเดียวโอ้โหใครโดนเปลวไฟกูบอกเลยมึงตายนะฮะเออมันตีระยะประชิดไม่ได้นะไอตัวเนี้ยนะฮะโอเคเราต้องรอรวมมันไปเยอะๆนะครับนะแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อรวมแม่งทีเดียวมัดรวมมัดรวมอ้ามัดรวมไม่ทันกูตาย เอาละต่อมาผมจะลองกดเลือกไอ้ร้อยยี่สิบดูดีได้ไหมอุ้ยได้แล้วนะครับนะเออนี่คือสุดยอดอาวุธลับของเรานะครับนะร้อยสามสิบคิวได้ตัวนี้นะฮะมาดูดิเป็นไงตูมอ๋อ มันปล่อย missile ว่ะโอเค แล้วมันจะวิ่งยังไงไปให้เร็วขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันช้าจังเลยอ่ะเออ spider มันมาแล้วยิงเข้าไปตูมนี่เป็นไงไม่เข้ามันเลยว่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วมากูยืนบวกแม่มเลยมานี่แน่ยิงเข้าไปดิอ้าวมันก็ใช้พลังไม่ได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยอ่ะยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออตึบตึบตึบตูมอ๋อกูตายนะครับโอ้โหสู้อย่างนี้สู้ไม่ได้ว่ะ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในการเอ่อเล่นศึกแห่งสงครามระหว่าง Cameraman กับ Skibidi Toilet นะครับซึ่งก็นะฮะก็ได้เห็นนะครับว่าผมมี Speakerman Titan เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยนะครับนะเออที่ซื้อมานี่เป็นไงดูดิมันหนีเลยเว้ยเฮ้ยมันเดินหนีเว้ยเฮ้ยเออแกสมควรต้องเดินหนีข้านี่ตบทีเดียวตายเฮ้ยไอ้นี่ก็นี่โยนยิงไปดิฮ่าฮ่าฮ่าส่วนแกโดนนี่ซะเอ๊ะวิ่งเหนียวตลอดอ๋อเสียงระโคงดังดังงางนะครับนะโอ้โหนี่ระเบิดไปดิมามีใครเจ๋งกว่านี้อีกไหมตบหน้าฮึบตบหน้าตบทีเดียวปิวนะครับนะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะรอดูอัปเดตต่อไปนะครับว่าจะมีตัวอะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะแล้วผมก็อาจจะซื้อก็ได้โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ